สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Tasanook24 ช่องที่พาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของโลกบันเทิง และเศรษฐกิจในวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของ BLACKPINK ไม่ใช่แค่ในฐานะเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก แต่ในฐานะศิลปินเดี่ยวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว BLACKPINK ไม่ใช่แค่ชื่อของวง Kpop ธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของความสำเร็จระดับโลก ด้วยเสน่ห์ที่ทรงพลัง และความสามารถรอบด้านสมาชิกทั้งสี่เจนนี่โรเซ่ลิซ่าและจีซูต่างเปล่งประกายด้วยสไตล์ที่เป็นตัวของตัวเองวันนี้เราจะพาคุณไปวิเคราะห์ว่าอะไรที่ทำให้ผลงานโซโล่ของพวกเธอแตกต่าง และทำไมแต่ละคนถึงสามารถสร้างอิทธิพลได้อย่างมหาศาล จากเจนนี่กับความเป็นผู้นำสุดมั่นใจโรเซ่กับเสียงร้องที่ตรึงหัวใจลิซ่ากับพลังความเป็นสากล และจีซูกับความสามารถรอบด้านนี้ไม่ใช่แค่ศิลปินที่ออกซิงเกิลแล้วจบไปแต่คือการสร้างตัวตน สร้างแนวทางและขยายขอบเขตของวงการ Kpop ไปไกลเกินกว่าที่เคยเป็น คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมเจนนี่ถึงเป็นที่พูดถึงทุกครั้งที่เธอออกเพลงใหม่ โรเซ่มีอะไรที่ทำให้เธอสามารถสื่ออารมณ์ผ่านเสียงเพลงได้ลึกซึ้งขนาดนั้น ลิซ่าเป็นมากกว่าศิลปิน Kpop ทั่วไปได้อย่างไร จีซูมีอะไรที่ทำให้เธอก้าวข้าม จากการเป็นไอดอลไปสู่การเป็นนักแสดงที่โดดเด่น ในวันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน กดติดตาม Tasanook24 ตอนนี้แล้ว ไปร่วมสำรวจเสน่ห์ของ BLACKPINK ทั้งสี่สไตล์ไปพร้อมกันครับ BLACKPINK ไม่ได้เป็นเพียงเกิร์ลกรุ๊ปที่ประสบความสำเร็จระดับโลก แต่พวกเธอยังเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงในวงการ Kpop ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆสมาชิกแต่ละคนไม่ได้เป็นแค่ศิลปินที่อยู่ภายใต้ชื่อวงเท่านั้น แต่พวกเธอสามารถสร้างเส้นทางของตัวเอง สร้างอัตลักษณ์ทางดนตรี และขยายอิทธิพลของ Kpop ไปไกลกว่าที่เคย เจนนี่ โรเซ่ ลิซ่า และจีซูต่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่ซ้ำกัน และผลงานโซโล่ของพวกเธอเป็นหลักฐานสำคัญ ที่สะท้อนถึงพัฒนาการการเติบโตและพลังของศิลปินแต่ละคน เจนนี่กับอัลบั้ม อาร์ ยู บี วาย เผยความเป็นตัวเองผ่านดนตรีที่สะท้อนความมั่นใจ และพลังแห่งความเป็นผู้นำเธอไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงภาพลักษณ์ของศิลปินที่โดดเด่น แต่ยังสะท้อนแนวคิดของคนที่กล้าทำลายขีดจำกัดทางดนตรี โรเซ่ผู้มีเสียงร้องที่สามารถสะกดใจคนฟังถ่ายทอดอารมณ์ได้ลึกซึ้ง และมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงของตัวเองอัลบั้ม โรซีไม่ใช่แค่การปล่อยเพลงใหม่ แต่เป็นการเล่าเรื่องราวของตัวเธอผ่านเสียงดนตรี ลิซ่าที่สร้างชื่อเสียงไปไกลในระดับสากลเธอไม่ได้เป็นแค่ไอดอล Kpop แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอินเตอร์ศิลปินหญิงที่สามารถขึ้นเวทีระดับโลกได้อย่างสง่างามเธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าศิลปิน Kpop สามารถครองเวทีระดับสากลได้อย่างแท้จริง จีซูที่ไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องการร้องเพลงแต่ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านการแสดงในวงการภาพยนตร์และซีรีส์อัลบั้ม The Mortis และผลงานการแสดงของเธอพิสูจน์ว่าเธอเป็นศิลปินที่สามารถเติบโตไปในหลายเส้นทางพร้อมกัน ทั้งหมดนี้ทำให้ BLACKPINK ไม่ใช่แค่เกิร์ลกรุ๊ปทั่วไป แต่เป็นกลุ่มศิลปินที่สามารถสร้างอัตลักษณ์ของตัวเอง ทั้งในฐานะทีม และในฐานะศิลปินเดี่ยว พวกเธอไม่ได้แค่สร้างเพลงที่ติดชาร์ตแต่กำลังสร้างประวัติศาสตร์ของ Kpop ในระดับโลก และนี่คือเรื่องราวของ BLACKPINK ในแบบที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน BLACKPINK และการก้าวข้ามขีดจำกัดของ Kpop BLACKPINK ไม่ใช่แค่เกิร์ลกรุ๊ปที่ได้รับความนิยมแต่พวกเธอเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านของวงการ Kpop สู่ระดับสากล สมาชิกแต่ละคนมีเส้นทางของตัวเอง และไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ภายในขอบเขตของวงดนตรีแต่สามารถสร้างอัตลักษณ์ที่โดดเด่นในระดับศิลปินเดี่ยว พวกเธอไม่ได้ถูกจำกัดแค่ใน Kpop แต่ก้าวสู่เวทีระดับโลก การได้ขึ้นแสดงในงาน Academy Award หรือ VICTORIAS Secret Fashion Show ของลิซ่า การเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์แฟชั่นระดับโลกเช่น Chanel Celine Bulgari Dior ของสมาชิกแต่ละคน การเป็นนักแสดงที่ได้รับความสนใจในระดับนานาชาติของจีซู BLACKPINK กำลังสร้างเทรนด์ใหม่ของวงการเพลง พวกเธอไม่ได้ออกอัลบั้มบ่อย แต่ทุกครั้งที่ปล่อยเพลงก็สร้างปรากฏการณ์ระดับโลก เพลงของพวกเธอเป็นการผสมผสานระหว่างดนตรี Kpop ฮิปฮอปป๊อปและ อี ดี เอ็ม ซึ่งเป็นการขยายแนวเพลงของวงการ เจนนี่ คาริสมาของผู้นำในยุคใหม่ เจนนี่ไม่ได้เป็นแค่ศิลปินหญิงที่โดดเด่น แต่เธอเป็นตัวแทนของความมั่นใจและความเป็นผู้นำในยุคใหม่ การสร้างภาพลักษณ์ของ Queen Energy ในอัลบั้ม Ruby ของเธอทุกเพลงสะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความมั่นใจ เพลงอย่าง Mentor และ Extra L เป็นสัญลักษณ์ของพลังของผู้หญิงยุคใหม่ บทบาทของเจนนี่ในวงการดนตรี เจนนี่เป็นหนึ่งในไอดอล Kpop คนแรกๆที่เน้นการแต่งเพลงเอง และนำเสนอแนวเพลงใหม่ๆ เธอได้รับฉายาว่า It Girl ของวงการแฟชั่นและดนตรี โรเซ่เสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์และศิลปินที่เล่าเรื่องผ่านเพลง โรเซ่เป็นศิลปินที่ไม่ได้เน้นแค่ภาพลักษณ์แต่เธอคือศิลปินที่เล่าเรื่องผ่านเสียงเพลง เอกลักษณ์ของเสียงร้องและความสามารถในการแต่งเพลง อัลบั้ม Rosé เป็นอัลบั้มที่โรเซ่มีส่วนร่วมแต่งเพลงทุกเพลง เพลง Toxic ที่ The End เป็นเพลงที่สะท้อนถึงความรู้สึกและอารมณ์ของเธอได้ดีที่สุด ความสามารถที่ทำให้เธอเป็นมากกว่านักร้อง โรเซ่ไม่ได้เป็นแค่ไอดอลแต่เป็นนักแต่งเพลงตัวจริงที่มีมุมมองทางดนตรีที่ลึกซึ้ง ลิซ่าพลังของศิลปินระดับโลก ลิซ่าเป็นศิลปินที่ไม่ได้มีเพียงความสามารถทางการเต้นและการแรปแต่เธอเป็นตัวแทนของ Kpop ที่ก้าวสู่เวทีโลก การเป็นศิลปินที่ทำลายกำแพงของ Kpop การขึ้นแสดงในเวทีระดับโลกเช่น Academy Award Victoria's Secret Fashion Show เพลงโซโล่ของลิซ่ามีอิทธิพลในระดับอินเตอร์เช่น Money และ LALISA อิทธิพลของลิซ่าต่ออุตสาหกรรมบันเทิงระดับโลก เธอได้รับรางวัลศิลปินแห่งปีในหลายเวทีระดับนานาชาติ เธอเป็นศิลปิน Kpop ที่มียอดสตรีมใน Spotify และ YouTube สูงสุด จีซูศิลปินที่มีครบทุกด้าน จีซูเป็นศิลปินที่สามารถเป็นได้ทั้งนักร้องและนักแสดง ความสามารถที่ครอบคลุมทั้งดนตรีและการแสดง มินิอัลบั้มมอทิของเธอมีเพลงที่แสดงถึงพลังเสียงของเธอเช่นเนเคว เธอรับบทนำในซีรีส์นูโทเปียซึ่งทำให้เธอกลายเป็นนักแสดงระดับนานาชาติ จีซูเป็นตัวอย่างของศิลปินที่พัฒนาไปไกลกว่าการเป็นไอดอล เธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ตอนนี้เราได้มาถึงจุดสุดท้ายของเรื่องราวที่น่าทึ่งของสมาชิก BLACKPINK และการเติบโตในฐานะศิลปินเดี่ยว ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ก่อนที่คุณจะจากไปอยากให้คุณลองคิดถึงสิ่งที่เราพูดถึงในวันนี้ทุกขั้นตอนที่พวกเธอเลือกเส้นทางเดี่ยว ไม่เพียงแค่เป็นการแสดงออกทางดนตรีแต่ยังเป็นการยืนยันความเป็นตัวของตัวเองที่ชัดเจน และไม่กลัวที่จะเสี่ยง ทั้งในโลกดนตรีและวงการบันเทิงระดับโลก ความสำคัญของการแสดงออกอย่างแท้จริง สมาชิก BLACKPINK ไม่เพียงแต่เป็นศิลปินที่มีความสามารถหลากหลาย แต่ยังเป็นตัวแทนของการแสดงออกอย่างแท้จริงในสไตล์ของพวกเธอเอง พวกเธอไม่กลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง และมอบประสบการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ให้กับแฟนๆทั่วโลก การสร้างแรงบันดาลใจในวงการ Kpop และโลกดนตรี พวกเธอเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับศิลปินรุ่นใหม่ ที่ต้องการแสดงออกด้วยเสียงของตัวเอง สร้างเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และผลักดันวงการ Kpop ไปสู่ระดับโลกอย่างแท้จริง ส่งต่อเสน่ห์และแรงบันดาลใจ และอย่างที่เรารู้การเดินทางของ BLACKPINK ยังไม่สิ้นสุด พวกเธอยังคงเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับเรา และทำให้วงการ Kpop ยังคงเติบโตและมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง หากคุณชื่นชอบบทวิเคราะห์ที่แสดงถึงเสน่ห์และความสำคัญของศิลปินเหล่านี้ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารและบทวิเคราะห์ใหม่ๆจาก Tasanook24 เราอยากให้คุณร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และการเปิดโลกของดนตรีที่ไม่มีที่สิ้นสุด อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรกับการเติบโตของสมาชิก BLACKPINK หรือมีศิลปินคนไหนที่คุณอยากให้เราไปวิเคราะห์บ้าง ขอบคุณที่ติดตาม Tasanook24 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ